จากโจทย์นะครับให้จุด เอ บี เป็นจุดบนวงรีสมการตามนี้นะครับ ถ้าระยะห่างระหว่างจุด เอ บี กับจุดศูนย์ลบห้าส่วนสี่เนี่ยระยะห่างคู่นี้นะครับ เท่ากับระยะระหว่างจุด เอ บี กับเส้นตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นระยะห่างให้เป็น ดี หนึ่ง ก็ได้อันนี้เป็นระยะห่างนะครับเป็น ดี สอง นะเนี่ยระยะห่างตรงนี้เท่ากัน แล้วถามว่าค่า b นะครับเท่ากับเท่าใด เนี่ยถามหาตัว b นะครับ คราวนี้ก่อนอื่นมาดูสมการวงรี ทบทวนความรู้นะครับสมการรูปมาตรฐานวงรีก็คือ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วน ตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะ บวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน แล้วก็ตรงนี้เท่ากับหนึ่ง ตรงส่วนตรงนี้มันจะเป็น a กำลังสองนะครับหรือ b กำลังสองก็ได้ นะแล้วก็ a กำลังสองนะครับจะมากกว่า b กำลังสอง นะเพราะเราเน้นตรง a กำลังสองนะถ้ามันอยู่ใต้ x นะครับจะเป็นรี นอนนะหรือรีตามแนวแกน x เนี่ยแกนเอกนะครับจะขนานแกน x นะแกนโทขนานแกน y แต่ถ้าว่า a กำลังสองเนี่ยไปอยู่ใต้ y นะครับจะเป็นรี ตั้งนะครับรีตั้งก็แบบนี้ เนี่ยแกน a ขนานแกน y แกนโทขนานแกน x นะครับ เพราะจากข้อนี้นะครับเนี่ย a กำลังสองอยู่ใต้ y นะเพราะสามมากกว่าสองนะครับ เนี่ย a กำลังสองอันนี้ b กำลังสอง พันกราฟจะเป็นลักษณะรี ตั้งนะครับรีตั้ง ย้ำแล้วกันนะครับว่าต้องจำสมการรูปมาตรฐานได้นะ นะในภาคตัดกรวยทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวงกลมวงรีพาราโบลาหรือไฮเปอร์โบลานะครับ คราวนี้เราก็เอาสมการที่โจทย์ให้มา เทียบกับสมการรูปมาตรฐานนะครับ สังเกตว่า h ไม่มีนะครับก็แสดงว่า h เป็นศูนย์ k ก็ไม่มีนะครับ k เป็นศูนย์ ส่วน a นะครับตรงนี้ของเราเป็น a กำลังสองนะ a กำลังสองเท่ากับสาม เพราะฉะนั้น a นะครับก็ถอดรูทได้บวกลบรูทสามนะครับเราสนใจเฉพาะค่าบวกแล้วกันนะ เป็นรูทสาม ถัดไปครับก็คือตัว b กำลังสองเท่ากับสอง b ก็เท่ากับบวกลบรูทสองนะครับเอาเฉพาะค่าบวกแล้วกัน แล้วเราก็ไปสเก็ตกราฟนะครับ เดี๋ยวข้อนี้ขอเฉลยสองวิธีนะ วิธีแรกนะครับก็คือจะเฉลยด้วยวิธีกราฟนะครับ ตรงนี้ก็สเก็ตกราฟไปเลยนะจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ จุดศูนย์กลางนะ ต่อไป a นะครับเป็นรูทสาม รูทสามก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะครับ a ของเราเดี๋ยวเป็นรีตั้งนะครับเพราะรีตั้งก็ต้องอยู่ในตามแนวแกน y เนี่ยตรงนี้ขึ้นไป หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ตรงนี้เราแบ่งกันนะตรงนี้หนึ่งหน่วยสองหน่วย จากนี้ หนึ่งจุดห้า เพราะ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ จุดนี้นะ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะก็เป็นลบหนึ่งลบสองนะครับ จุด ปลายแกนเอกด้านล่างนะครับก็ลงมา หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง เหมือนกันก็ประมาณตรงนี้นะ เนี่ย a เท่ากับ root สามเนี่ยขึ้นไปด้านบนนะครับ ลงมาด้านล่างเนี่ยจะเป็นจุดปลายแกนเอก อ่าหรือเรียกว่าจุดยอดนะ ต่อไป b ครับอ่า b จะอยู่ในแนวแกนเนี่ยแกน x นะครับ รูทสองก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ เหมือนเดิมนะตรงนี้หนึ่ง สอง เอาฝั่งนี้เลยนะลบหนึ่งลบสอง อ่าเพราะหนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ก็ตรงนี้ นี่หนึ่งจุดห้าเพราะหนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ประมาณนี้นะ นี่ลบหนึ่งจุดห้าก็ลบหนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ประมาณนี้เนี่ยเรียกเป็นจุดปลายแกนโทนะครับ เนี่ยแล้วก็วาดวงรี เสร็จแล้ว จุด เอ บี เนี่ยอยู่บนวงรีเนี่ยอยู่บนวงรีนะครับ อ่าซึ่งมันห่างจากจุดศูนย์ลบห้าส่วนสี่ อ่าตรงนี้นะ ทีนี้เรามาดูว่าศูนย์ลบห้าส่วนสี่อยู่ตรงไหนเนี่ย x ศูนย์ y ลบห้าส่วนสี่ ลบห้าส่วนสี่ก็คือลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยลบหนึ่ง อันนี้ลบสองเนี่ยตรงนี้เราก็แบ่งเป็นเนี่ยสี่ส่วน เพราะฉะนั้นลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ก็อยู่ตรงนี้นะ เนี่ยจุดนี้นะครับ x ศูนย์ y ลบ ห้าส่วนสี่ อ่าคราวนี้เส้นตรง y เท่ากับลบสามส่วนสี่ ตรงนี้ อ่าตรงนี้แบ่งเป็นสี่ส่วนนะ เพราะลบสามส่วนสี่ก็คือตรงนี้ อ่าแล้วก็ y เท่ากับลบสามส่วนสี่ก็คือกราฟขนานแกน x นะครับ อันนี้นะ y เท่ากับลบเศษสามส่วนสี่ อันนี้จุด เอ บี เนี่ยมันจะอยู่ห่างจาก จุดนี้กับเส้นตรงนี้เท่าๆกันนะครับอ่าเราก็มองว่าจุดตรงนี้อยู่ตรงไหนได้บ้างนะ อ่าถ้าเรามองก็น่าจะประมาณสักตรงนี้ได้ไหมครับ เนี่ยห่างจากจุดนี้กับห่างจากเส้นตรงนี้อ่าเท่าๆกัน ตรงนี้ถ้าห่างต้องมองตั้งฉากนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นคู่ดับ เอ บี เนี่ยหรือฝั่งนี้ก็ได้นะเนี่ยฝั่งนี้อ่ะประมาณนี้แล้วกัน คือถ้าเราวาดกราฟสมเหตุสมผลเนี่ยมันก็ดูง่ายหน่อยนะ เสร็จแล้วมาดู choice ได้เลยครับเนี่ย choice ตรง B นะก็คือค่า y เนี่ยตรงตำแหน่งนี้ เนี่ยคือค่า y อ่าสังเกตว่า y เป็นลบนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะหาว่า y ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ซึ่งได้เท่าไหร่ก็คือจะเท่ากับ b นะครับ แน่นอนเป็นบวกไม่ได้นะครับก็ตัดเนี่ยค่าบวกค่าบวกทิ้ง อ่าส่วนจุดนี้นะครับ ต้องเป็นลบหนึ่งกว่าๆแน่ๆอ่าอย่างข้อหนึ่งเนี่ยเป็นลบสามเนี่ยผิดนะครับเนี่ยตัดทิ้งได้เลย ลบสามยังไงก็ไม่ได้นะเนี่ยลบสามต้องอยู่ด้านล่างนะครับอยู่เลยกราฟไปอีกนะ อ่าส่วนถ้าลบเศษสามส่วนสี่ก็คือไม่ถึงลบหนึ่งนะครับเนี่ยไม่ถึงลบหนึ่งก็ผิดอีกนะครับ อ่าพันได้ประมาณนะครับเนี่ยประมาณตรงนี้ก็คือเนี่ยลบหนึ่งกว่าๆก็มีอยู่ช้อยเดียวพันตอบข้อสองได้เลยนะครับ นี่สำหรับข้อสอบแนวกราฟนะครับมีอยู่หลายๆครั้งนะครับถ้าเราวาดกราฟสมเหตุสมผลนะ สามารถตัด choice ได้เลยนะครับ จริงๆก่อนทำเนี่ยเราดู choice ก่อนก็ได้ว่าคำตอบค่อนข้างต่างไหม ส่วนวิธีที่สองนะ ก็คือใช้วิธีแก้ระบบสมการนะครับ เพราะเรามีตัวแปรสองตัวนะคือ a กับ b แล้วก็แทน a กับ b เนี่ยลงไปในสมการแรกเนี่ยสมการนี้นะในสมการวงรี แทนค่า x นะครับเท่ากับ a แล้วก็ y เท่ากับ b แทนเสร็จก็จะเป็น a กำลังสองส่วนสอง บวก b กำลังสองส่วนสามเท่ากับหนึ่ง ส่วนอีกสมการหนึ่งนะจะเป็นระยะห่างระหว่างจุดเราใช้ตรงนี้แล้วกันนะเนี่ยระยะห่างนี้เท่ากันนะครับตรงนี้ให้เป็น ดี หนึ่ง ตรงนี้ให้เป็น ดี สอง เดี๋ยวเราก็ตั้งสมการ ดี หนึ่ง เท่ากับ ดี สอง นะถ้า ดี หนึ่ง ก็คือระยะห่างระหว่าง เนี่ยคู่อันดับ เอ บี กับคู่อันดับศูนย์ลบห้าส่วนสี่ สูตรระยะห่างนะครับ d จะเท่ากับ เอา x ลบกันนะ x สองลบ x หนึ่งเนี่ยทั้งหมดกำลังสอง บวก y สองลบ y หนึ่งนะครับทั้งหมดกำลังสอง นะสูตรนี้คือสูตรระยะห่างระหว่างจุดนะครับ อ่าพอตัวนี้เราก็เอา x ตัวนี้ไปลบกันเนี่ยเนี่ย a ลบศูนย์นะครับเนี่ย a ลบศูนย์ได้ a อ่าเป็น a กำลังสอง อ่าต่อไปตรง b นะครับ b ไปลบด้วยลบห้าส่วนสี่เนี่ยก็เป็น b บวกเศษห้าส่วนสี่เนี่ยทั้งหมดกำลังสอง เนี่ยในสูตรเอามาบวกกัน แล้วถอดรูทนะครับ ส่วน ดี สอง อ่า ดี สอง ตรงนี้นะ นะตรงนี้มันจะเป็นแนวตั้งนะครับเนี่ยสองจุดนี้เรียงในแนวตั้งเพราะตรงนี้เอา y ลบกันได้เลยนะครับตำแหน่งนี้ y คือลบเศษสามส่วนสี่ตำแหน่งนี้ y คือ b เนี่ยพันลบกันได้เลยนะนะพันเอาลบเศษสามส่วนสี่ลบด้วย b นะเสร็จแล้วฝั่งนี้เป็นรูทอยู่เราก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ อ่ะถ้าก่อนยกตัวนี้เราดึงลบก่อนก็ได้อ่ะดึงลบเสร็จก็เป็น b บวกเศษสามส่วนสี่ อ่ะแล้วก็ยกกำลังสองนะ ตัวนี้ยกกำลังสองก็รูทหาย ตัวนี้ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์เลยหน้ากำลังสองบวก สองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง อ่ะส่วนตัวนี้ก็ตัวนี้นะยกกำลังสองก็ลบกำลังสองได้บวกตัวนี้กำลังสองก็เป็นหน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง กับ b กำลังสองไปลบกันหมด อ่ะตรงนี้ก็เหลือ a กำลังสอง ตรงนี้ถ้าเอาสามส่วนสอง b ไปลบฝั่งนี้นะ เนี่ยห้าลบด้วยสามได้สอง สองส่วนสอง b ได้หนึ่งก็คือเป็นบวก b เอาเก้าไปลบนะครับยี่สิบห้าลบเก้าได้ สิบหก สิบหกส่วนหกได้หนึ่ง เนี่ยตอนนี้เรามีสองสมการแล้วก็คือสมการนี้กับสมการนี้เนี่ยติดสองตัวแปรนะครับ อ่าแล้วก็ไปแก้หา b ถ้าแก้หา b ก็ต้องกำจัด a นะครับ อ่าถ้ากำจัด a ก็ขอจัดรูปนะตรงนี้นะ a กำลังสองเท่ากับย้าย b กับหนึ่งไป ลบ แล้วก็เอาตรงนี้ a กำลังสองที่ได้นะครับไปแทนเนี่ยแทน a กำลังสองแทนนะตรงนี้ เป็น ลบ b ลบหนึ่งส่วนสอง บวก b กำลังสองส่วนสามเท่ากับหนึ่ง ครณส่วนคือหกนะครับคูณหกตลอดสมการ สองตัดหกได้สาม สามกระจายเข้าไปนะเป็นลบ สาม บี ลบสาม นี่สามตัดหกได้สองก็เป็นบวก สอง บี กำลังสอง อ่าส่วนฝั่งนี้นะครับเอาหกไปคูณได้หก แล้วก็ไปแก้ต่อนะ ตรงนี้ต่อตรงนี้แล้วกันนะครับ สอง บี กำลังสองลบ สาม บี หกย้ายไปลบนะครับก็เป็นลบเก้าเท่ากับศูนย์ อ่ะเสร็จแล้วก็แยกสองเล็บนะครับ อ่ะเสร็จแล้วขอต่อตรงนี้นะเนี่ยแยกเป็นสองเล็บนะครับ อ่ะก็แยกเป็น สอง บี กับ b ตรงนี้คูณกันลบเก้าก็ลองดูนะอ่ะลองบวกสามกับลบสาม เช็คใกล้ๆไกลๆดูนะครับ สาม บี ลบ หก บี ก็ได้ลบ สาม บี ถูก อ่ะเพราะตรงนี้จับเท่ากับศูนย์ได้เลยอ่ะเพราะได้ b เท่ากับลบสามส่วนสองอีกตัวหนึ่ง b ได้สาม เนี่ยพอแก้มาเสร็จนะครับบางคนบอกนี่ไงคำตอบมีสองตัวมีสามด้วย ลบสามส่วนสองด้วย เนี่ยคือปัญหาครับ พอได้เสร็จนะจริงๆเราควรจะดูอะไรด้วยดูกราฟประกอบไปด้วยนะ เออว่าไอ้ บี สามนี่เป็นไปได้ไหม อ่าซึ่งสามนี่เป็นไง มันอยู่ด้านบนแล้วเนี่ยมันเลยกราฟไปแล้วนะครับเออซึ่งเป็นไปไม่ได้นะ อ่าเพราะสามนี่ตัดทิ้งได้เลย อ่าส่วนลบสามส่วนสองเป็นไปได้นะนี่ลบหนึ่งจุดห้าเพราะว่ากราฟต่ำสุดของเราคือลบรูทสามนะครับ อ่าเพราะข้อนี้ตอบลบสามส่วนสอง